สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขสุขคนบรรยากาศดีพี่น้องวันนี้อากาศดีอีกวันหนึ่งพี่น้องน้องนโเพิ่นเบิ่งไก่เลยพี่น้องไม่เ่าเพิ่นพาเบ่งไก่นะวันวันเข้าไก่แล้วก็นั่งเบิ่งเพิ่นมักเบิ่งเถอะนะฮะน้องอ่านะไล่ตอดกันแล้วทางนะ ชิคเกอร์เกยังกันนะต่นะตาน้าคือยังลูกเอ้สบายดีลูกอันนั้นแนบังแมมสิคเกอรเป็ดอันนั้ยอันนี้คือของอาหารเป็ดเหมืนาะแเ่จะอาหารเป็ดผสมกับทำหัวอาหารมีแม่อยาก มียนงต้นกล้วยและกาหัวหานห้ามพี่น้องสามอย่างเพราะว่าสิเกลือแต่ห้นี่นการบอยนี่เนาะกลางเราต้องผสมมันนะน้ำห้ามกันเองอนนนนนเนมมุงแม่ค่ะกันเลยจิ้วเอ้ยจิ้วอันนี้ก็ไล่ตามน้องอนนนได้ฝนอย่างก็ได้นี่ได้จิ้วเอ้ยตุ้มน้องอนนนแหละอันนนจะใส่ก็ไปน้ำผูนี่กันเนี่ยกระติกกระติกี่พี่น้อง ่าฝนที่ตกกันแล้วได้เพื่อน้องนี่ไข่นี่ชีไ้ไข่เลยไหมเนาะชิไข่แล้วไก่กตะกี้มีไรเพื่อน้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ติดผักตายเพื่อน้องช่วงย่ำน้าเลยพื่อน้องย่ำพนนี่ผักเข้าบัวน้ำกาบอยู่เพื่อน้องตายน้ำอีกเกืเป็ดเล่เพี่น้องรถจักรย์ก็ย่ำโบได้ป้ายเด้เพี่น้องเพราะว่าประมาณเดือนหนึ่นนง แล่นหนังสือไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งได้อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ป้ายแล้วพี่น้องสีนี่ทึกใจเบากุ้งอลไรไปหน้องการทึ่ใจน้องอนนท์น้ำน้องนนท์มากเนาะลดลดเฮงเลขเลขออกไปไหมตึกเลขอย่างก็เลขอะไรเลขหน่อยได้แม่ซื้อเลขแล้วก็เราผูกแขนอีกสาวพันไหมถืก เราถือเลขหาพันกีบกับประมาณสามแสนเราถือประมาณพันพันบาทพี่น้องประมาณพันหนึ่งใช่ไหมเื่อเพื่อนก็พูกแขนให้พูกแขนให้ร้อยหนึ่งแขนให้รถรถคำรถคูนไปไซสองหนุ่มนี่ครับสาวโอ้ครับไปเกลือไ,ไหมครับเกลือระวังเด้อมันเหยียบตีนได้ เจ้าตอดเลยเจ็ปีนี่อเลยเ้บอเกือบบวกมาใส่หลายเลยพี่น้องเลี้ยงเตรียมชิออกไปปล่อยยุนาเลยพี่น้องได้ผายแล้วก็เพืะอพี่น้องวิทย์ลก็หนักาเห็ดเทียงหน้าลุงพระเห็ดเทียงหน้าแล้วก็ออกไปปล่อยยุคนะเนย เป็ดบอใหญ่เ <laughs> ป <laughs> <laughs> ็ดก็เป็นเปนน้ำเงี้งวันทันใหญ่พี่น้องลหรียพันอีกแล้วเป็ดยังวันทันยิ่เป็ดยังน้อยพี่น่ะอ่าเออเฮยใหญ่ดึงออกข้างๆกันนะ้รับมันจิ้มไปเหยียบกันอือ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 สลัะสละเหยียบกันวิธีนอโกษทางนี้ก็มีเป็ดน้อยด้พี่น้องไก่ก็เข้ามาล้อมนียข้างในก็มีเป็ดน้อยเบาะใหม่พี่น้องเบ้อลายสุดนี่ ได้ต่หาตัวเพราะว่ามันงามผลมันถือผลมันอันนี้ที่ค้างไว้นี่ย้อนว่าเพื่อยังให้เป็ดน,น้อยเปียกแมมน้องถ้าว่าเขาบวกค้างไว้ช่วงนี้ผลตกคุ้มือถ้าเข้าบวกค้างไว้เป็ดน,น้อยมันถือผลแล้วมันตายหนาวตายก็เลย้ังไว้กับแม่มันแล้วก็เกือหัวาหานเป็ดน,น้อย <c oughs> เป็นของน้องอนนนนแล้วใหญ่มานี่ เลี้ยงไว้ให้ลูกกันเลยพี่น้องเลี้ยงไว้ให้ลูกายลูกายเดียวจะกรันไงมาอภัยผู้สาวมุดประจักษ์นี่ขนนนไงมาเอาไปให้บุษาวมุดตายรถผ่อนลูกอันนั้นเอ้ยนนแท็กแนมอย่างบุหรุแนมกล้องไงบุหรุแนมพ่อนใช่ไหมนนรักขนนนรักขนนนเอ้ย รักชานลนอกับผู้สนใจเห็นไหมน้สนใจแคมเปนคุณจิ๋วคุณจิ๋วจิ๋วเอ้ยไปหานอนเกือกี่ต้มคุณเด้ยตายเลยเกลอดมาเลยไล่ทนานนนค์เน้องอานนไปทางไหนก็ไปน้ำให้น้องนนะลงมาหลุมกันยังลงมานอนน้ำลงมานอนหลุมน้ำ คึม้มฝนนี่แหละทิ่ตกได้เล่นอย่างนี้เนาะเสียงเสียงฟ้าห้องคึมๆอยู่พี่น้องฝนตกอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้ปล่อยให้สามิงเฮ็ดเวียกมื้อนี้เ <c ười> อากุ้งเป็นมือกล้องให้มื้อนี้เมืนน่อยนี่เด้อมื้อนี้เด้อนั่งกินจาม นางกินจำเบื้องไก่พี่น้องปามีความสุขขนาดโอ้ต่อยกันอะไรไก่เฮ้ยต่อยต่อยกันเองพี่น้องนางแย่งรถนี่แหละนางเบื้องไก่เบื้องรถเบื้องล่าง,างได้จามพี่น้องกับมักซาลีปลามักซาลีให้ไหมเนาะมักซ์ลีหน้าพี่น้องมักซาลีหน้ามักซาลีให้ กินจามกันเด้อ,อกินจานกินมักซารีเด้อจ้ามัซารอยใช่ไหมนะ่ะมักซาลอยมัคซารีมักซาลอยได้ยังกินอันนี้นะั Dog, ่นฮอตดอกจามฮัตดอกข้างนองใส่กรอบสิน้นเลยฮัตจาวกินไหมลูกไม่เลยเออไม่กิน,อ,นอุอ้ย,อยไหม สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุกทุกคนสบายดังมาบางไก่บอสมบิ๊วพี่น้องเลยนั่งกินจามยางรถยางไก่ไใส่ไหมแม่คัทกินเนื้อกิน <laughs> ขี้น,ดนูดจริง กะเท่าไหร่ดอ่ามันเกิบยี่สิบบาทคนมาขนาดเลยไป่หน่อยแต่งๆแต่งเนะอะไรเลยจริงนะจินเหรอ

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để đây không bỏ lỡ những video hấp dẫn อ่าติดฉีดหกหเอ้านี่มือนี่ลูกติดฉีดอ่ะโอ้ยทำคูนสองสามกันกันไเดี๋ยวสามพันละกคนแค่อ่อนวันหนทำคูนถ่าไปรถพี่น้องประมาณ เดินหน้าเพราะว่าเดินนึ่งไปแล้วไปแล้วเป็เเนเสือเดินหนึ่งเห็ได้แล้วก็บเป็นยิ่ไปเราใช้เมาหาแม่น้อยแหละดเห็นไม่น้อยครับไปของเราเป็นกุจแจก่อนใส่ไปเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนได้เป็นน้องเด้อลาไปก่อนเด้จ้าพี่น้องคลิปใหม่ฝากใหม่ต่กันใหม่ได้เป็นน้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกุง่มบอกลาวน้องน้อง,อง,อง,ดองได้พี่น้องฝากกันได้จ้าฝากน้องคนน่ารักจได้เป็นน้องเด้อเอาวตกไปฝากแม่ได้จ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องบาย